รายงานการติดตามการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ด้านการยกระดับคุณภาพทางการศึกษา การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ได้ขับเคลื่อนนโยบาย ด้านการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ สู่การปฏิบัติ โดยได้มีการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง จัดการอบรมผู้บริหาร หัวหน้างานวิชาการ และหัวหน้างานหลักสูตร หัวข้อ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรท้องถิ่น สอง จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ สู่วิถียุคดิจิทัล โดยมีกิจกรรมย่อยดังนี้ สองจุดหนึ่ง จัดการประชุมชี้แจง ครูผู้สอนประวัติศาสตร์ และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สองจุดสอง จัดอบรมครูผู้สอนประวัติศาสตร์ ในการสร้างแผนที่แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น บนกระดานแพดเล็ต เพื่อพัฒนาทักษะในการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ของครูผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์ สองจุดสาม จัดประชุม พี แอล ซี ครูผู้สอนประวัติศาสตร์ เพื่อนิเทศติดตาม การสร้างแผนที่แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น บนกระดานแพดเล็ตจำนวน สาม ระยะ สองจุดสี่ จัดการประกวดคลิปสั้น One Day Trip to Learn My Local History หนึ่งวันกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของฉัน ภาคภาษาต่างๆ สองจุดห้า จัดการประกวดคัดเลือก ครูผู้สอนประวัติศาสตร์ดีเด่น สองจุดหก นิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ และการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น สาม การให้บริการแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แก่สถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ได้สร้างแพลตฟอร์มหลักสูตร และแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอผลงาน หลักสูตรท้องถิ่น แผนการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก คลิปการจัดการเรียนรู้ แบบเชิงรุก สื่อการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ผลงานของนักเรียน แผนที่แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีการปรับหลักสูตรสถานศึกษา ให้เอื้อต่อการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ จำนวน สามสิบเก้า แห่ง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีการนำประวัติศาสตร์ท้องถิ่น มาจัดการเรียนการสอน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ด้วยแนวคิด การจัดการเรียนรู้เชิงรุก จำนวน สามสิบเก้า แห่ง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โรงเรียนอยู่ระหว่างการดำเนินการพัฒนานวัตกรรม ในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เก้า โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ สามจุดศูนย์เจ็ด โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายทางวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ มีนวัตกรรม รูปแบบการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะ หน้าที่พลเมือง ผ่านการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ของครูกลุ่มสาระสังคมศึกษา ของสหวิทยาเขตศรีวิเชียร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์